สวัสดีค่ะพี่น้อง
ทีมสวัสดีครับ
วันนี้มาถึงงานค่ำสักหน่อยสวัสดีครับ
พ่อปุ้ยสวัสดีครับ
สองอันได้อีกอ่ะ
มาฮอดงานประมาณเกือบทุ่มแล้วไป
บ่เอามือออก
เพราะว่ามื้อเช้า
ครับแม่เอาของมาฝาก
มื้อเช้าไปเล่น ไปกินข้าวกับพ่อขุนโก้นะคะ
ของคุณน้ำมังอ่ะ
น้ำอันน้อง
แม่กินฮอด
กว่าสิได้นอนก็เที่ยงกว่า
น้ำน้อง
ครับ
วันนี้นอนคนละห้าชั่วโมง
ฮอดกินฮอดแม่
<laughs>
อด
มื้ออื่นจั่งสิได้นอน
กินมาฝาก
เต็มที่เพราะว่า อั่น พ่อโก้จองให้อีกหนึ่งวันนะคะ
ฮอดแล้วเด้อจ้า
ห่างจากนี้ประมาณสี่สิบกว่าโล
เข้าหน้าวัดเลยค่ะ บอกบอกเพิ่นว่าอั่นอันรถหมอลำค่ะ
สี่สิบห้าโล
มาเลยนี่มาจอดเรียงกันอยู่
กระเป๋าสีชมพูอยู่ใส่
แม่นแม่นข้างหน้าบสห
กระเป๋าสีชมพูอยู่ใส่
จ้าจ้ามาเลยรถเขาจอดอยู่นำกันทีละอยู่ข้างในเลยขี่เข้ามาในทางเรื่อยๆยืนอันนั้นเออยืนยืนท่าบ่ไม่มีประตูเดียวเลยประตูหน้าวัดน่ะ
ฮะ นั่นไม่ฟุก
ผู้ใดพ่อโก้บ่
บ่อ้ายแบงค์แล้วแล้ว
บอกเพิ่นว่ารถหมอลำมาสิขี่เข้าหน้าวัดเลย
อ่า บอกเพิ่นว่ารถหมอลำเพิ่นสิเปิดประตูให้เจ้า แล้วเจ้าขี่เข้ามาเลย
ขี่เข้ามาตามทางเลย
ตามถนนมามาเรื่อยๆมาโค้งคอนกรีตมาเรื่อยๆเลย ยืนถ่ายอยู่หม้องรถอยู่ตอนนี้
กระเป๋าอันสีชมพูเจ้าของเอาไปล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเนอะ
ฮะ
สวัสดีค่ะแม่แม่กดละตอนไหนบุ
ว่าแพงกดนี่แหละ
เอาบ่
พวกไรสดบ่
เดี๋ยวถ้าอ้ายแป๊บเดียวนี่อ้ายเข้ามาแล้วแล้วสิบ่มีหม้องจอดรถ
หลายหม้องจอดรถเพีย พูดเด้อเด้อหม้องจอดรถมื้อนี้
ทายได้ทั้งหลังหามทายทั้งหาเด้
มันอันนั้นหม้องจอดรถหลายอยู่มื้อนี้
นั่นน่ะนั่นเก๋งดำนะ
เออแม่นแม่นแม่น
ย่าง
เราเราอยู่จังซั่นแล้วเราบอกเราเลี้ยวใส่เหรอ
เลี้ยวขวา
เออเราเลี้ยวขวา
เออเลี้ยวมาตามทางเลย
แบงค์ร้อยมาแล้วครับ
เออเออเออเลี้ยวมาใช่ใช่นี่แหละนี่แหละเออหรือว่าจะขี่ไปหน้าห้างเลยก็ได้ <laughs>
ว่าแล้วรถเรานั่นบ้านนั่นนั่น
ตั้งกวนนะครับ มาโหลดบล็อกครับแน่นอน
มาเลยมาเลยอยู่พี่
ลงเข้ามา
พี่พี่
ห้องน้ำตัวนี้
แบงค์ร้อย
นี่ได้ห้องน้ำแม่
ห้องน้ำ ตรงเลี้ยวซ้าย
นี่ไง นี่นี่ใกล้ๆนี่สองห้อง
เอาวางให้แม่เนี่ยอ้ายมาแล้ว
แล้วแล้วแล้วก็มีตรงพุ่นอีกพุ่นขาวๆพุ่นสี่ห้อง
พอแบงค์ร้อยมาแล้วครับ
นี่ไงแฟน
อ้าว มาด้วยกันแล้ว
ตำดาบหักแพงมาดิบ่เหลือ
พี่แบงค์มาแล้วจ้ะ น้ำกลนกันมา
หนูบอกว่ามันใช้ชุดนอนไปนอน
รถฟ้าแฝด ออก
สอดแจ้งไปแล้วจังหวะ สิไปเร็วมันบ่
พี่แบงค์หันหัวออกก็ได้ตัว หันหัวออกมาทางผมก็ได้ตัว ไปลอย โอ้ลอยพะนะ ถอยถอย
ถอยอ่ะให้เรากลับรถ
บัดยามนั้นพี่แบงค์จังอั่นจอดหน้าห้างไว้จังน้อยเจ้าของจังสิออกได้
ไม่ยากออกหน้าแม่แม่
เน่าด่าแล้วค่ะจิตตามคน
นี่เด้ข้างหลัง ตรงนี้ แล้วก็พูดดิ เอาบ่ มีสิบ่แม่นสวมปะโทษเด้
ใส่ชุดสีน้ำเงินใช่ไหม
สีม่วงค่ะ
มันสิบ่เล่นน้ำ
หอบหมอนกับผ้าห่มมาแล้วพี่น้อง เตรียมตัวไว้นอนละ <laughs> หอบหมอนกับผ้าห่มเตรียมตัวนอน เวลาบัดเพิ่นโชว์แล้ว คันแม่นลำสังทองก็สิฉากสามแล้ว ก็สิกินข้าวแล้วก็จั่งสินอน แล้วก็รอเต้ยลา คันแม่นฉากหนึ่ง คันแม่นอั่นลำอั่นจำปาสีต้นเนาะก็ขึ้นฉากหนึ่ง แล้วออกอีกเทื่อพู้นฉากหกพู้นตีสี่กว่ากว่าพู้นจั่งสิได้ออก ก็ก็ได้นอนอีกงีบหนึ่ง งีบใหญ่ใหญ่พู้นแหล้ว โอ้ มื้อนี้พ่อแหลมอยู่ มื้อนี้พ่อแหลมอยู่เดะ คุยโทรศัพท์ ดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ พ่อคุยโทรศัพท์อยู่เหรอ อ๋อ นี่ไงห้องน้ำมีอยู่นี่สองห้อง โอ้ย หอมปลาแดก น้ำลายแตกจัวๆเลย
เกลือด้วยไหมน้ำตาล
ไปกินตำบักหุ่ง แม่เห็นเต็นท์เขาปะเออจำได้อยู่นี่ว่าเนี่ยข้างหลังไงผ้าแดงๆเลย เอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวของไปไว้ก่อนหนัก โอ้ยหนัก รถฟ้าวแล้วจนเขาบ่ได้ทาครีมทาแป้ง อุ้ยตกใจหามเลย <laughs> พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปนอนไหน
อุ้ย สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องตะหลิวลำเพลิน Official ค่ะ อะไรนะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้เอากล้องจ่อหน้าใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร จริงเหรอ ไม่จริงเหรอ
ยังไม่ทาครีมเลยเฝ้าคุณน่ะนอนห่างจากงานสี่สิบกิโล เอาพ่อเพิ่นนั่นเศร้าให้อยู่พุ่นไหม
แตกแล้ว
เพิ่นพากันแวะหาด
อย่าเรียนเสียงภาคหลาย
ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนี่อ่อน
นี่ครับวิถียูทูบเบอร์
ไฟนี่อ่อน
อุ้ยอันนี้ดีว่ะ power bank ขอดูหน่อย
ครับกล่อง
มันชาร์จได้นานไหม
ในเวทีล่างไม้อยู่ครับ
เวที
ไฟนี่อ่อน
เดี๋ยวเนอะ
ชาร์จได้หลายรอบไหมอันนี้
ไฟนี่อ่อนสองหน้า
ของแพ็คเหรอ
หนา
นี่อ่อนสองหน้า
ของย่า
ไฟนี่อ่อนสองหนา
ไฟนี่อ่อนสองหน้า
ไฟนี่อ่อนสองหนา
อ่อนสองหน้าเอาอีก
ไฟนี่อ่อนสองหนาขาวจารามแส
จ้าอารามแส งขาวจ้าอารามแสง
มาเดชบุญแม่เวทท่อนเดียวนะบักเดียว
มันว่าไปยังไงอีก
จำเนื้อไปได้ค่ะ
มันก็บ่ได้รำแต่กี้รำได้อยู่ได้ก่อนนี่
พากันนอน
ก่อนใดแม่
ก่อนก่อนอันก่อนปัทมาปัทวนันปัทมนัน
นอนเที่ยงกว่าแล้ว
เดชบุญนุนคาม
เดชะบุญหนุนคามเดชะบุญหนุนคามได้มาลำจนถึงที่ก้าวขึ้นสู่เวที
ได้มาลำจนถึง ก้าวขึ้นสู่เวที
ไฟนี่อ่อนสองหน้า
ไฟนี่อ่อนส่องหน้า
ขาวจ้าอารามแสง
ขาวจาราม ท่อนเดียว
มันว่าไปยังไงวะ
ท่อนเดียว เดี๋ยว
แม่บ่สอนเฮมันตาให้น้องแต่
ฮะ
เฮมันตาแม่
ยังไงแม่
เฮมันตาพานพง
ให้มันตาพานโพน
เฮมันเฮมันต
เฮเฮเฮ
เห
า
ตัวเหค่ะ
เอาก็มันเป็นฤดูหนาวแหม
โอ้มันเป็นกรล่ำเป็นกร
เหมันตาพานโพน
ฤดูเปลี่ยนไปตามกาลฤดูเปลี่ยนไปตามกาล
เฮมันตาพานพ้น
อุ้ย
ฤดูเปลี่ยน
มึงน่ะ น่ะแม่ยายแหม่ม
ไปตาม
ง่วงแฮงข่อยก็ง่วง เดี๋ยวข่อยจะไปนอนอยู่เนี่ย
เปลี่ยนไปตามกาล
บ่
หน่อยนึงเป็นฤดูหนาว
ที่น้อยๆเนี่ยนอนบ่
เอาแม่แม่แม่จำไม่ได้จ้ะ
จำบ่ได้
แม่บ่กวนแม่ปล่อย
ก่อนละแมนตัวก่อนละ
อ่า
แม่นของพี่แอน
ก่อนละบรดี
บ่ายโมง
พี่จอสวัสดีค่ะ
ไปเที่ยงกว่าเกือบบ่าย
แอบไปเที่ยวนะ ไปไหนมานะ
วันนี้หนีเที่ยวมาฉันง่วงนอนฉันไปนอนก่อนนะ นอนนิดเดียว
พากันไปเที่ยวแล้วไม่ได้นอน
โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะกันเนาะ
ครับ.